กลับได้แล้ว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟของผมเองนะครับ
อ่าทำไมบูมไม่มาวันนี้
บูมทำแม่ตัดผมครับ โอเคครับ
อะไรนะ
บูมแม่แม่แม่ทำผมอยู่ นะครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟของผมเองนะครับ ผม
ยูใช่ไหม
ก็นะ ไอ พี อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็หรือจะดูลอกตรงนี้ได้เลยนะฮะ ครับผม นะฮะ
พ่อแม่ซื้อของแป๊บนึงนะ ไปเที่ยวพรุ่งนี้ ยังไม่ซื้อโค้กให้ซันต้าเลย
ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนี่ฮะ owner นะฮะมีอยู่สามคนนะนี่รอบนี้ผมต้องไปเร็วหน่อยเดี๋ยวคนมีใครมากวนอีกนะมีโบมีผมนะแล้วก็มีคุณเฮงนะครับนะยูทูบบอกยี่สิบ sub นะแอดมินนะรับสมัครนะฮะติดต่อเบอร์ไลน์ตรงนี้นะครับนะแอดมินจ่ายเลยได้หนึ่งร้อยบาทนะโอนเงินมาหรือส่งบัตรทรูมันนี่มาก็ได้นะครับสองคนเท่านั้นนะครับโอเคครับ นะถ้าเกิดคุณตายนะของคุณถ้าทับ back นะของคุณจะไม่ได้หายครับครับ spawn กลับไปที่จุดเกิดครับ
เราอยู่
เอ่อ จี พี เอ นะคนที่อยากทียีไปต้องได้รับอนุญาตนะต้องต้องเห็นด้วยเท่านั้นนะครับ นะนี่ก็บุญบูมปักใบอยู่อันนั้นมาอันนี้ของฟรี มาตรงนี้ก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่สิ นี่อันนี้อ่ะ อ่า info กดรูนะอันนี้จะมาเยอะสุดเลยนะครับ นะครับนะอีเวนต์นะ วันเสาร์นะ เรามีกิจกรรมกระโดดนะชนะได้ วี ไอ พี สอง
สองว่า
วี ไอ พี นะสองวันนะบวกแล้วก็บวกอีกห้าพันนะ coin นะผู้เล่นนะครับกดนะ นะห้ามเกรียนบ้านคนอื่นนะแต่เรายังไม่มี home zone เลยครับขอบคุณครับนะห้ามแต่เราก็ยังไม่ซื้อเจลเหมือนกันนะครับ ห้ามขอ โอ พี แอดนะ ห้ามด่ากันนะครับห้ามทุบ spawn นะ ห้ามทำลาย warp นะครับ ห้ามด่าแอดเจลสามสิบนาที ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ในเซิร์ฟนี้นะฮะแบน ไอ พี ครับ
เอ๊ะผู้หญิงฆาตกรมาแล้ว
หลบไปหลบไป
ฆาตกรมา
จะอ่านกฎเพลงหลบไป ห้าม hack นะเซิร์ฟนี้นะครับแบน ไอ พี นะห้ามเผาโซนต้นไม้นะครับแบนนะครับห้ามใช้ flint and steel ในทางที่ผิดนะครับเจลหนึ่งชั่วโมงครับ ห้าม อะไรเนี่ย อ้าไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวอ่านอะไรเนี่ยห้าม ห้ามอะไรสักอย่างนะฮะใน spawn ครับ
ได้ไหนอ่ะ เดี๋ยวอ่านให้
ตรงเนี้ย นะใครอยากเป็นแอดมินก็อ่านกฎนี้ด้วยนะครับ นะห้ามแจก โอ พี โดยไม่ได้โดยไม่ได้ถาม owner นะครับ ห้ามเกรียนเซิร์ฟนะฮะแบน ไอ พี ครับห้ามแจกยศนะฮะแบนนะครับห้ามแจก จี เอ็ม game mode หนึ่งนะฮะแบนนะครับ ห้ามด่าผู้เล่นนะเจอหนึ่งชั่วโมงครับผม ห้ามทำลาย ห้ามอะไรเนี่ย โอ้ยคือรถอยู่อะไม่ได้ยินเสียงอ่านไม่ค่อยออกเลย ห้ามทำลายบ้านผู้เล่นอื่นนะครับ เอาเล่นเนี่ยห้ามแจกของให้ผู้เล่นนะครับ ก็นะครับ แน่นอนว่าอันนี้คือ นะโปรโปรโมชั่น โซแคนโซแคนแต่เราไม่ได้ลดนะจ๊ะ ผมจะลดเฉพาะช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะ ตอบเบอร์ไลน์นะบัตรทูมันนี่หรือโอนเข้าบัญชีมาก็ได้นะฮะไม่รู้สิครับ
สงกรานต์จะมีใครมาเล่นสงกรานต์
นะครับนะ วี ไอ พี นะตลอดร้อยห้าสิบบาทนะครับ วี ไอ พี บวกนะฮะลองร้อยบาทนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ของฟรีนะหนึ่งบาทนะครับ กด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 นะฮะ
บูมจะไปญี่ปุ่นวันไหนจ้ะ
อืมหลังสงกรานต์เลยนะ
อ้าวไหนบอกวันที่สิบห้า
นะ อืมไม่รู้เสีย นะครับก็อันนี้ก็เป็นป้ายวาร์ปนะอันนี้ก็จะมี ป้ายวาร์ปไปมันนี่นะที่ตัดไม้นะเอาไม้ไปขายได้ครับผม อืมวาร์ป วาร์ปนี่วาร์ป นะแล้วก็ที่ขุดหินนะฮะ เอาหินแล้วก็เหล็กแร่อะไรไปขายได้นะหาง่ายมากเลย นะฮะแล้วก็ home zone นะ แต่เรายังไม่มีบล็อก protect ให้นะเพราะตอนนี้ยังเป็น อนาคตอยู่นะครับ นะครับ shop นะสามารถซื้อของได้นะมีป้ายเว้นเว้นไว้นะ
แป๊บหนึ่งนะลูก เอาไปโรงเรียนนะจ้ะ
นี่ครับ นี่นะก็มีของขายมากมายนะแล้วก็มีเอาไว้ให้ขายของแน่นอนครับผมนะมีนะ เอ้ยอะไรเนี่ย
ตาพวกแข่งกินเบียร์แล้ว
อืมกินมันโอ๊กเนี่ยให้ขายไม้โอ๊กได้นะฮะขาย diamond นะฮะขาย iron ขาย gold เลยมากมายนะครับผม นะฮะ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเซิร์ฟของผมนะฮะเดี๋ยวอนาคตจะอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวจะแจ้งเตือนให้ทุกท่านทราบเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าก็ขอคอมเมนต์กันด้วยนะครับ นะครับถ้าเกิดผมพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อยากให้ทำอะไรอยากให้ อยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ